สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวการเมืองวันนี้ครับ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ดูเหมือนจะนิ่ง ๆ มาสักพักนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนกำลังจะกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหรือเปล่า โดยเฉพาะหลังจากท่าทีล่าสุดของฝั่งกัมพูชา ที่ออกมาประกาศชัดเจนเลยว่าไม่ยอมรับแนวเขตแดนที่ไทยเราสถาปนาไว้ วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดกัน ไล่ตั้งแต่แถลงการณ์ของสมเด็จฮุนเซน ที่เหมือนกับว่าอยากจะล้มกระดานการปักปันเขตแดนทั้งหมด ไปจนถึงปฏิบัติการข่าวสารในโลกออนไลน์ แล้วก็มีการค้นพบหลักฐานชิ้นสำคัญด้วย ที่อาจจะไขข้อสงสัยจากเหตุการณ์ในอดีตได้เลย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันกับคุณนัทครับ ซึ่งเป็นนักข่าวที่ติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดมาตลอดเลย
สวัสดีค่ะ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกที่ใหญ่ที่สุดเลยดีกว่า ก็คือแถลงการณ์ล่าสุดจากสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา
ค่ะ อันนี้เผยแพร่ผ่าน Facebook ส่วนตัวของท่านเลยนะคะ แต่ว่าเป็นแถลงการจากสำนักเลขาธิการคณะกรรมการกิจการชายแดนหรือ SSBA
ครับ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งกร้าวมาก
ใช่ค่ะ สาระสำคัญเลยก็คือ กัมพูชาไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ที่เกิดจากการใช้กำลัง และที่สำคัญคือไม่ยอมรับเขตแดนจุดไหนก็ตามที่ไทยเข้าไปสถาปนาพื้นที่ได้แล้วแบบ 100%
อือหือ แล้วเขาก็ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เขามีข้อเสนอตามมาด้วย
มีค่ะ เขาขอจัดการประชุมคณะกรรมการชายแดนร่วม หรือ JBC เป็นกรณีพิเศษแบบเร่งด่วนเลย
ระบุวันเวลามาเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ ขอเป็นสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2569 ที่จังหวัดเสียมราฐ
อืม การกระทำแบบนี้ถ้าจะให้วิเคราะห์เนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงครับ
คือถ้าจะให้เปรียบเทียบง่าย ๆนะคะ มันเหมือนกับการล้มกระดานเลยค่ะ หรือเหมือนเราเล่นเกมกันอยู่แล้วกดปุ่มรีเซ็ตเริ่มใหม่ทั้งหมด
แปลว่าที่ผ่านมาที่ไทยเราดำเนินการไปทั้งหมดในพื้นที่พิพาท
ก็จะกลายเป็นโมฆะในสายตาของกัมพูชาค่ะ เขาจะไม่นับเลย
และในเอกสารนี่ระบุพื้นที่เป้าหมายชัดเจนมากเลยนะครับ
ชัดเจนมากค่ะ อย่างเช่นช่วงหลักเขตที่ 42 ถึง 47 ที่บ้านจกเจย ซึ่งตรงกับบ้านหนองจานของเรา แล้วก็บ้านประยจันทร์ที่ตรงกับบ้านหนองย่าแก้ว หลักเขตที่ 33 ถึง 37 เท่าบึงตะกวน พื้นที่จุดผ่านแดนตำบลทมดาก็มี
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่อื่น ๆ อีก
ซึ่งถ้าดูจากรายชื่อพื้นที่ทั้งหมดนี่ มันมีความน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะ
คือมันเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายไทยควบคุมสถานการณ์ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
มันเลยทำให้เกิดคำถามว่า อ้าว แล้วทำไมถึงเพิ่งจะมาขอเจรจาตอนนี้
นั่นสิคะ คือมันมีความย้อนแย้งอยู่พอสมควร เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย ฝ่ายไทยพยายามเชิญมาคุยมาเจรจาตลอด
แต่ก็เงียบมาตลอด
เงียบมาตลอดค่ะ ไม่มีการตอบรับใด ๆ แต่พอสถานการณ์ภาคพื้นดินมันเปลี่ยนไปปุ๊บ กลายเป็นฝ่ายกัมพูชาที่ร้อนรน แล้วก็กลับมาขอเจรจาเอง
มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างได้เหมือนกัน แต่ว่า การเคลื่อนไหวทางการทูตมันก็เป็นแค่แนวรบเดียวนะครับ เพราะว่านอกจากการออกแถลงการณ์แล้วเนี่ย ในโลกออนไลน์ก็ดูเดือดไม่แพ้กันเลย
อ๋อ เรื่องคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีคลิปที่ถูกแชร์เยอะมาก เป็นภาพชาวกัมพูชาเดินถ่ายคลิป เหมือนรีวิวบ้านตัวเองที่พังเสียหายอย่างหนัก
ค่ะ เห็นคลิปนั้นแล้วเหมือนกัน คือดูแล้วมันสะเทือนใจมากนะ
สะเทือนใจมากครับ แล้วเนื้อหาในคลิปเนี่ยเขาก็กล่าวโทษชัดเจนเลยว่าเป็นฝีมือของทหารไทย เป็นการโจมตีจากทหารไทย
ซึ่งภาพแบบนี้มันสร้างอารมณ์ร่วมได้ง่ายมากค่ะ เห็นคนสูญเสียบ้าน เห็นความพังพินาศ มันเรียกความเห็นใจได้ทันที
แต่ว่าข้อมูลที่เราได้มา มันมีอีกมุมหนึ่งที่ในคลิปไม่ได้เล่าเอาไว้เลย
คือพื้นที่ตรงนั้นจริง ๆ แล้วไม่ใช่บ้านเรือนของพลเรือนธรรมดาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ แต่มันเป็นจุดที่ทหารกัมพูชานำอาวุธยุทโธปกรณ์หนักๆเนี่ยไปซุกซ่อนเอาไว้ในเขตชุมชน
อาวุธหนักนี้ระดับไหนคะ
ก็มีทั้งเครื่องยิงจรวด BM-21 มีปืนใหญ่ มีเครื่องยิงลูกระเบิด คือเอาไปแฝงตัวอยู่กับบ้านเรือนประชาชนเลย
อ๋อ ซึ่งถ้าเป็นตามหลักยุทธวิธีสากลแล้วเนี่ย การกระทำแบบนั้นมันจะทำให้พื้นที่พลเรือนทั้งหมด กลายเป็นเป้าหมายทางทหารที่ชอบธรรมไปทันที
ถูกต้องครับ เพราะว่าต้นตอของภัยคุกคามมันมาจากตรงนั้น
การนำเสนอภาพบ้านที่พังเพียงด้านเดียวโดยไม่พูดถึงบริบททั้งหมดว่ามีอาวุธซ่อนอยู่ แบบนี้มันเข้าข่ายปฏิบัติการข่าวสาร หรือที่เรียกกันว่า IO เลยนะคะ
ชัดเจนเลยครับ เป็นการทำ I.O. เพื่อสร้างความเข้าใจผิด และก็เรียกความเห็นใจจากนานาชาติ
เพื่อสร้างภาพว่าฝ่ายไทยเป็นผู้รุกรานที่โหดร้าย โจมตีพลเรือนผู้บริสุทธิ์
ใช่ครับ แล้วมันก็ได้ผลนะ ในระดับหนึ่ง เพราะภาพมันทรงพลังกว่าคำอธิบายที่ซับซ้อนทางทหารเยอะเลย
จริงค่ะ นี่คือความน่ากลัวของสงครามยุคใหม่เลย คือการต่อสู้กันในสนามรบของการรับรู้ ใครคุมเรื่องเล่าได้ คนนั้นก็เหมือนจะกุมความได้เปรียบไปแล้ว
แล้วมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่น่าสนใจ ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่ทหารไทยเราเนี่ยเข้าไปเคลียร์พื้นที่ที่ทหารกัมพูชาถอยร่นออกไป
ค่ะ
คือมันมีการค้นพบหลักฐานชิ้นสำคัญที่น่าตกใจมาก
มันคือเรื่องธนบัตรปลอมใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ทหารไทยเราไปเจอธนบัตรไทยปลอมจำนวนมาก หรือที่เขาเรียกกันว่าแบงก์ก๊อปปี้
โห จำนวนมากนี่คือเยอะขนาดไหนคะ
เยอะมากครับ กองอยู่เลย ส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยเป็นธนบัตรชนิดราคา 500 บาท
แล้วคุณภาพการปลอมเป็นยังไงบ้าง
จุดนี้แหละครับที่มันแปลก คือคุณภาพการปลอมมันต่ำมาก แบบว่าดูแวบเดียวก็รู้เลยว่าของปลอม ไม่ได้ทำมาเนียนเพื่อเอาไปใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจแน่
อ้าว แล้วเขาปลอมมาเพื่ออะไรกันล่ะคะ ถ้าไม่ได้จะเอาไปใช้
ๆคำตอบมันอาจจะย้อนกลับไปที่เรื่องปฏิบัติการข่าวสารอีกแล้วครับ
อ๋อ มันอาจจะไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในอดีตได้
ใช่เลยจำได้ไหมครับ ช่วงที่ความสัมพันธ์ตึงเครียดมากๆ จะมีคลิปไวรัลออกมาเป็นระยะระยะ
จำได้ค่ะ ที่มีชาวกัมพูชาเอาเงินบาทไทยมาแสดงพฤติกรรมดูหมิ่น
ใช่ครับ มีทั้งฉีก ทั้งเอาไปเผาไฟ หรือบางทีก็เอาไปทำเป็นกระดาษชำระก็มี
ตอนนั้นยังคิดอยู่เลยนะคะว่าเขาโกรธแค้น ขนาดต้องเอาเงินจริง ๆ มาทำลายเพื่อสร้างคอนเทนต์เลยเหรอ
นั่นสิครับ มันดูเป็นการลงทุนที่แปลก
แต่การค้นพบแบงค์ปลอมครั้งนี้ มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้ภาพทั้งหมดชัดเจนขึ้นมาเลย
มันทำให้เราตั้งข้อสังเกตได้ว่า มีความเป็นไปได้สูงมากกว่าธนบัตรที่ถูกเอามาใช้ทำคอนเทนต์โฆษณาชวนเชื่อในอดีตเหล่านั้น
เป็นของปลอมทั้งหมด
ใช่ครับ มันน่าจะเป็นของปลอมที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงมันก็ไม่ใช่การแสดงออกถึงความโกรธที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วสิคะ
ไม่ใช่เลยครับ แต่มันคือการแสดงที่ถูกจัดฉากขึ้นมา มีการเตรียมอุปกรณ์ประกอบฉากมาอย่างดี
โห นี่มันยกระดับจากการตอบโต้กันธรรมดากลายเป็นการทำสงครามจิตวิทยาอย่างเป็นระบบเลยนะ
เป็นระบบมากครับ มีการลงทุนผลิตสื่อเพื่อโจมตีโดยเฉพาะเลย
ซึ่งการกระทำแบบนี้มันไม่ได้แค่ต้องการสร้างความเกลียดชังในหมู่ประชาชนของเขาอย่างเดียว แต่มันคือการยั่วยุอารมณ์ของคนไทยโดยตรงเลย
ถูกต้องครับ เป็นการเหยียบย่ำสัญลักษณ์ที่มีค่าของชาติเรา
โดยเฉพาะการทำลายธนบัตรที่มีพระบรมฉายาลักษณ์อยู่ มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การทำลายกระดาษแผ่นหนึ่ง มันคือการส่งสารแห่งการดูหมิ่นที่รุนแรงสุด
พอเราเอาทั้ง 3 เรื่องมาวางเรียงกันแบบนี้นะครับ ภาพมันชัดขึ้นมากเลยนะ
ๆ ค่ะ
เริ่มจากการเคลื่อนไหวทางการทูตเพื่อล้มกระดาน บีบให้ไทยกลับมาที่โต๊ะเจรจา
ควบคู่ไปกับการทำสงครามข่าวสารในโลกออนไลน์ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ผู้ถูกกระทำ
แล้วก็ตอกย้ำด้วยสงครามจิตวิทยาที่ใช้การดูหมิ่นสัญลักษณ์ของชาติ เพื่อยั่วยุแล้วก็บ่อนทำลายขวัญกำลังใจ
มันคือยุทธศาสตร์แบบผสมผสาน หรือที่เรียกว่า Hybrid Warfare ที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ คือใช้เครื่องมือทุกอย่างที่มีทั้งการทูต การทหาร ข่าวสาร และก็จิตวิทยา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางการเมือง
มันทำให้เห็นเลยว่าความขัดแย้งในยุคสมัยใหม่นี่ มันซับซ้อนจริง
ใช่ค่ะ เส้นแบ่งระหว่างสันติภาพกับสงครามมันไม่ชัดเจนเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว สงครามข่าวสารมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แม้ว่าจะไม่มีเสียงปืนดังเลยก็ตาม
สิ่งที่น่ากังวลที่สุดก็คือ แนวรบด้านข่าวสารนี่แหละครับ ที่ประชาชนทั่วไปอย่างเราเราท่านๆเนี่ยมีส่วนร่วมโดยไม่รู้ตัวเลย
จริงค่ะ
ทุกการแชร์ ทุกการคอมเมนต์ที่ไม่ได้ตรวจสอบให้ดีเสียก่อน มันอาจจะกลายเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับความขัดแย้ง
หรือตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ง่ายเลย
นั่นคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในยุคนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ การแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริง กับโฆษณาชวนเชื่อมันทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะข้อมูลมันถูกออกแบบมาให้เล่นกับอารมณ์และความเชื่อของเราโดยตรง
ไม่ได้เล่นกับเหตุผล
ไม่ได้เล่นกับเหตุผลเลยค่ะ ทางรอดเดียวก็คือการต้องมีสติในการรับสื่อให้มันมาก ตั้งคำถามกับทุกอย่างที่เห็น แล้วก็พยายามมองหาข้อมูลจากหลาย ๆ ด้านมาประกอบกันเสมอก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อหรือส่งต่อ
ซึ่งมันก็พาเรามาถึงคำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดสำหรับเรื่องนี้ เมื่อการเจรจาบนโต๊ะถูกล้มล้างด้วยแถลงการณ์และความจริงในสนามรบถูกบิดเบือนด้วยคลิปวิดีโอคำถามที่น่าคิดก็คือ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารกลายเป็นอาวุธแบบนี้ เราจะเชื่อใจอะไรได้บ้าง และอะไรคือเดิมพันที่แท้จริงในความขัดแย้งครั้งนี้ วันนี้ต้องขอบคุณคุณนัทมากนะครับที่มาช่วยวิเคราะห์ให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น
ยินดีค่ะ
หากชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวการเมืองแบบเจาะลึกเช่นนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปข่าวการเมืองวันนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ